หกลูกทำไมถึงห้าสิบ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ fapim channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งจ้าพี่น้องจ้าตำบักหุ่งกับพริกทอดกรอบจ้าเม็ดกระถินสะระแหน่อิหยังเกาะผักอีตู่จ้าสลัด แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้ อันอิหยังเกาะผักกะแยงจ้า <laughs> ผักหลายหลายคิดซื้อบ่ออกจ้าผักมาเป็นสวนเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์ไปอันอันนั้นมาพิมพ์ไปซื้อผักมา มามาจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิลงมือกิน พิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อค่ะเด้อพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะถึงพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเอื้อยเอื้อยชายอ้ายพี่ทุกๆท่านนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจพิมพ์ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่ก็รอจักหน่อยเด้อค่ะเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะอย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อค่ะพี่น้องมามามาจ้ะแล้วก็พิมพ์มีอันนี้ไอ้แคบหมู แคบหมูมาแก้เผ็ดนำหน่อยหนึ่งอย่าเพิ่งเอาลงหลายเดี๋ยวกินบ่หมด <laughs> มามาจ้ะพี่น้องจ้าน้ำลายแตกบ่ได้กินพิมพ์บ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อแล้ว น้ำลายแตกข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างเด้อค่ะเด้ออืมบักพริกทอดกรอบนี่ก็กรอบดีดีเด้อค่ะพี่น้องหอมแหมอืมหอมแซ่บมื้อนี้พิมพ์ตำเองเด้อค่ะเด้อตำบ่เผ็ดคักปานใดค่ะเพราะว่าว่าสิกินกับพริกทอดกรอบนำ อืม มีชะอมนำจ้าพี่น้อง ลืมมันหลายอันหลาย <laughs> เบิ่งบ่หมด <laughs> ผักขาจ้าพี่น้องผักขาแกงใส่หน่อไม้เนาะ อื้อ คือสิแซ่บ พิมพ์สะออนผักนี่ สะระแหน่จ้ะ ไปร้านผักยามใดก็สะออนผักจ้ะพี่น้อง ผักงามแฮง ผักอีตู่จ้ะ ลืมกิน จ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ อืม กรอบดีค่ะค่ะ แคบหมูก็ได้ แคบหมูใหม่ๆจ้ะ กรอบสนั่นเลย สะระแหน่เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง อืม พวกเจ้า หมดอยู่ในมื้อนี้จ้ะหิวแรงบ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อแล้วจ้ะ หอมดีหลายบักกะแยงก็ได้ พิมพ์ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เหลืออยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวพิมพ์จะไปกินข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าย่านคลิปมันยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฟ้าพิมพ์ channel จ้า ขอบคุณค่ะ